ปัญหาของผู้สูงอายุที่อยากออกกำลังกายแต่หลีกเลี่ยงไม่ได้กับพวกปัญหาเจ็บข้อเจ็บเข่าปวดบวมตลอด คุณได้ลองวิธีนี้หรือยังมาฟังคลิปนี้ให้จบนะ แล้ววันนี้พาคุณแม่มาที่นี่เลย AquaGym ลู่วิ่งในน้ำที่นี่เป็นศูนย์ออกกำลังกายด้วยลู่วิ่งสายพานในน้ำแห่งเดียวของนนทบุรีใช่แล้วทุกคนฟังไม่ผิดเราจะวิ่งด้วยลู่วิ่งสายพานในน้ำด้วยเครื่อง
ที่ ใช่
PowerCube เครื่องนี้แหละซึ่งการออกกำลังกายแบบนี้เราจะใช้ประโยชน์จากแรงลอยตัวของน้ำเป็นตัวพยุงช่วยลดการกระแทกของข้อต่อต่างๆขณะที่เรากำลังเคลื่อนไหวอยู่ในเครื่องนี้เขาจะมีนักกายภาพมาคอยให้คำปรึกษาและดูแลอย่างดีมากเลย
แหละ ใน ซึ่ง
ดูแลใกล้ชิดและลงลึกถึงปัญหาที่เรากำลังเป็นอยู่ให้คำปรึกษาและแนะนำท่าการออกกำลังกายอย่างถูกวิธีด้วยนะ
อยู่
เอาให้เหมาะกับสรีระของแต่ละบุคคลและแต่ละช่วงน้ำที่ปล่อยเข้าเจ้าเครื่องนี้เขาจะเป็นน้ำอุ่นนะ
ไว
ช่วยผ่อนคลายได้ดีมากๆ ได้ feel แบบออกกำลังกายไปด้วยแช่ออนเซ็นไปด้วยเลย เจ้าเครื่อง
เลย
PowerCube ตัวนี้ให้ประโยชน์เยอะมากเลยนะ ไม่ได้เหมาะสำหรับผู้สูงอายุอย่างเดียวยังเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาออฟฟิศซินโดรมผู้ที่มีน้ำหนักตัวเกิน
แต่
นักกีฬาหรือแม่ๆที่ตั้งครรภ์อยู่เนี่ยแนะนำเลยออกกำลังกายด้วยวิธีนี้จะช่วย
เลย
support แรงกระแทกตามข้อต่างๆขณะเคลื่อนไหวสร้างความแข็งแรงและการทรงตัวให้สมดุลเพิ่มการเผาผลาญพลังงานในร่างกาย
เสริม เพิ่ม
คุณแม่นี่ชอบวิธีการออกกำลังกายด้วยเครื่องนี้มากๆเลยนะเพราะเขาไม่ทำให้บวมเจ็บหรือช้ำบริเวณข้อต่อและยังปลอดภัยด้วยพร้อมกับมีทีมงานดูแลอย่างคุณภาพมากๆรับรองเลยว่าคุณจะลืมวิธีการออกกำลังกายแบบเดิมๆไปเลยแน่นอน
ด้วย